สิให้ติเขาไปซื้อเครื่องว่าเพิ่นสิจำเราได้บ่เนาะ
หันหลังมาแล้วเนี่ย
หึ
ไป อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ ถามราคาหน่อยดิ
อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
เจ้าครับคอยนั่งหลังครับ
ฮะ
ใครสอน
เจ้าอยู่หน้า
มันจะดีเหรอ
เออเจ้าอยู่หลังสุด
เออ
เออ
เอาตอนนี้วางแผนกันอยู่ <laughs> สวัสดีคร
คำแสงกลางกลาง เพราะว่าคำแสงตัวน้อัย
บพี่น้องปองไปสุขุมสุขุนครับ นี
สวัส่ดีค่ะทุกค
สวัสดีครับ
น
มาพบพ่อกัน
ตามอุบลคนศรีเกียรติครับผม
มาพ้อกันอีเลยพี่น้องอายใหญ่เฮา
กำลังพบพอกันเนาะเออ
อ้าวบ่ได้พ้อกันโดนนี่น้องเนาะ
เห็นละไป
ประมาณ สองกวันเนาะเออมาหอดกะ
อืม
เออ
เสื้อร์ไผ่วะ
ว้าคือเห็นจอดคันเดียวอ่ะ คันน้ำมานี่ตรวจสอบแล้วเนาะคันน้ำมาสองคัน
เออจบไปบ้านแน่เนาะ
พี่น้องคุณ
ไปทะเบียนนะทุกคน
อืม โอ้ป้ายแดงพี่น้องเนาะบ่อยากเว้านะพี่น้องเนาะบ่อยากเว้าหลายนะ <laughs> มื้อนี้ก็สิ ล้างรถเนาะล้างรถใหม่พี่น้องฉลองว่าซั่นซะสิออกตลาดพี่น้อง
นี่วะ
<laughs> สิพากันไปตลาดพี่น้องเนาะไปเลาะตลาดไปซื้อของมากินแลงพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิกินหยังดอกแต่ว่าไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะ
แม่นแม่นครับ
เลาะเบิ่งก่อนก็สิลากกันไปพี่น้องเพราะว่าพี่กิ๊ก กำลัง
เสียสามไปก็บ่ไกลหรอกครับใกล้ๆเพราะว่าเดี๋ยวน้องกิ๊กเลิกงานก็
กำลัง แม่น ไปนำหลัง
ไปนำหลังอยู่ไกลๆบริษัทก็ต้องมาคนละคันเลยบัดตอนนี้
ก็มา มาคนละซองบัดนี้เนาะ อืม
ก็มีแต่ว่าเฮาอะค่อยๆไปครับ
ค่อยๆไปบ่ไกลบ่ไกลตลาดเจริญศรีนะพี่น้องเนาะ
น้ำหนักสามร้อยแปดบ่
กะกะทักทายเนาะสวัสดีพี่น้องปองไปทางอุบลนี่เด้อพี่น้องทางวารินสุรินทร์เนาะ
ฮะ
ทางวารินแม่นบ่
บอกให้เพิ่นฟังแหน่เป็นหยังคือ มาจอดเออเพราะว่ากำลังได้ถ่ายเนาะนำน้อง
เพิ่นก็
คำแสงบางหันก็นัดกันน้องก็อยากมาแสดงความยินดีแหละครับแสดงความยิน่ดีเอาหลังเนาะ
แม น อ้ายเพิ่นรับ
นี่ก็เป็นเฮ็ดธุรกิจใหม่ครับเป็นธุรกิจ
อืม
เพิ่มเติมขึ้นไปอีก
สิแล่นรถอันรถตู้เย็นรถ
แล่นรถแล่นร่วมกับ ซี พี ครับผมแล่นแล่นหมูเนาะแล่นหมูร่วมกับ
อ๋อ
ซี พี ตอนนี้ก็บ่ทันได้แล่นดอกกำลังเตรียมเอกสารนู่นนั่นนี่อยู่ มีมีมีหลายทุกคนเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้ตอนนี้เทิงบ้านเทิงรถเทิงรถเทิงบ้านอยู่หลายอย่างกันได้
กะว่ากะว่า กะว่าสิได้สิได้แล่นประมาณ
ประมาณเดือนหน้าประมาณกลางเดือนหน้าอย่างอย่างช้าเนาะอย่างช้ากลางเดือนมกราปี
ปีใหม่ปีหน้า
หกสี่แม่น
อืมปีหน้าเนาะ
ปีหน้าเราก็เลย
ปีสองพันยี่สิบสี่
ออกออกมาเตรียมตัวไว้ก่อนเฮ็ดเอกสารนู่นนี่ก็หลายอย่างอยู่เนาะทุกคนเนาะ
พอดีแหละถ้าน้องเตรียมตัวน้องสิมาเป็นเด็กยกให้
เออเด็กยกให้ให้อยู่ข้างหลังเลยบ่มีฮ้อน
เออ
ตาย ผู้เล่นแล่นจักร้อยกิโลไปเบิ่งเปิดเบิ่งหมอตั้งหลังมันสิยื่นนี่นี่
พฤติกรรม
<laughs> ไปพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเนาะก็ยินดีนำอ้ายเนาะยินดีนำอ้ายเนาะ
อ่า โอเค
ก็
เขาสู่ขอให้ธุรกิจใหม่นี่
ธุรกิจแม่น รุ่งเรืองเนาะ
ปังๆเนาะ
รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า
อืม
สาธุสาธุ
อืมไปพร้อมๆกันอ้ายมี
ปลดหนี้ปลดสินได้
นี่ละบางคนเพิ่นก็ว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดคือมีแต่แท้ มีหนี้ทุกคนมีแต่หนี้อันนี้ออก
อืม
แม่
มาก็ มันก็หนี้มีบ่เฮาก็มีแต่ว่าเฮาเพิ่มรายได้เพิ่มยอดขึ้นไปเพื่อที่ให้มันปลดหนี้ปลดสินได้เร็วๆเฮาก็เออให้มันคิดคิดบวกบวกขึ้นไปอย่าให้มันลงจังซี้นะคิดบวกมีคิดอันหยังได้เฮ็ดหยังเฮาก็ต้องกล้าเสี่ยงกล้าหยังไปจังซี้
อืม นี่
เพื่อสิดีเนาะ
เอาไปขายขั้นหนึ่งลบนี่
บ่ได้อีกขายคันหนึงก็บ่ลบหนี้ดอก
ติดไฟแนนซ์นะ
ไป
ถือไปนั่นทั้งสองเบิดสองบ่
บ่ไร เดี๋ยวเราสิพากันไปตลาด
เออ
ไปตลาดพา
เจริญศรีเนาะ
น้องไปตลาดเจริญศรี
สบายดีพี่น้องทั้งอ่าเจริญศรีนี่เด้อพี่น้องเห็นก็ทักทายในพี่น้องคำแสงมาหน้ากับน้องรัฐและกับพี่ตามเนาะ
ไปดีทาง อุบลนำเนาะคลิปกับบ่ทันได้ถ่ายเด้อทุกคนฝากเบิ่งนำช่องน้องๆนี่ไปก่อนนะเอาไว้โอกาสดีๆมีโอกาสไปหันไปนี่เนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้ทุกคนในเมืองนำกัน
นะเมื่อคืนเออยังปิดปิดอันนั้นไปออก
อันอย่าละมาเด้อไปตลาดครับบ่ได้ใส่หมวกแล้วก็บ่ค่อยออกถนนใหญ่ดอกใกล้ๆนึงดอกเด้อครับทุกคน
อืม เดี๋ยวแอปสามคือเก่าแหละทุกคน <laughs> นี่ใกล้บ้านอยู่หนาซอยปากซอยเองทุกคน
ไปใกล้ๆครับไปใกล้ๆ อุบลอุบลก็แค่ปากซอยเนาะ มาลัดกันพี่น้องพูน ไปพี่น้องตอนนี้ก็มาหอดตลาดเจริญศรีเนาะเดี๋ยวพา ย่างพาชมพี่น้องว่าเป็นจะไดตอนนี้ก็ เดี๋ยวเบิ่งไปก่อนเนาะว่าสิได้หยังพี่น้อง อ่ะตอนนี้ก็มาหอดตลาด เจริญศรีไปที่เรียบร้อยเนาะ น้องรัฐเพิ่นก็ซื้อหยัง ว้าว รู้ใจนะ เออ
เออ
ถือว่า
โอ้โหใจจะเสียไปโดนแล้วเออ
ผู้ใจนะ
อ่ะแบ่งร้อยไม่ให้ในเบิ้ง
คือผู้ใจว่า
ใจ โอ้โหใจจังได้จมใส่หูคู่มือคู่มือ
<laughs>
อยากนี่ไปพัดบอก
เอ้า
ไปแกงน้ำมันหอย
แค่นั้นใช่ไหม
ผู้ใจคำแสงแท้พี่น้องนางรันนี่เนาะ
อยากเป็นเราเลยใจ
จับขาสั่นตอนนี้บอกเลย เงินกับบุญ เอออาศัยเมียไปก่อนนะ
จะจะเพราะว่าเนาะเป็นสีแบบ
อืมสีบ่
บ่อยากอันนั้นปานใดเนาะบ่อยากนำปานใดเนาะ
บ่อยากนำปานใดนะ
เงินบ่ติดถุง <laughs>
อันเงินติดถุงอยากหาวเด้อครับ
ไปพี่น้องเราซื้อไปเรื่อยๆเนาะก็ซื้ออันผักซื้อหลักๆซื้อเฮ็ดให้แกงเนาะ <coughs>
ครบแล้วฮะ
ตอนนี้ก็ซื้อปลาทูเนาะ สองตัวยี่สิบห้าบาท
คนปลาทูมื้อนี้ป่นผัก
เด่นปลาทู
ป่นครับ ฝากเปิดเออไปก็ได้เปิดยางก่อนรอบนึง
ไป <laughs>
ผักเออ
คนเริ่มหลายแห้งพี่น้องคนหลายแห้งฮะ
ไหม
ส่งไปได้
โอ้ คนเริ่มหลายเนาะรถก็หลายพี่น้องรถก็หลายคนก็หลายเนาะอยู่ ไออันนี้เนาะระหว่างทางพี่น้องไป
โอ้นี่
อืม
หึ
ไหน
ปีใหม่ไง
<laughs> คนนำประทัด <laughs> ยังได้แต่ประทัด ไปพี่น้องเลาะไปเรื่อยๆนาน ขนมโคกขนมโคก นี่ไม่พ้นเลย นี่ของหมักของเพื่อนเนาะพี่น้องน้องรัดเพื่อน
มักขนมครกมักไข่
ขนมโคก
แซ่บ
ตังในกระเป๋าจะหมดแล้วนะ เราจะได้กลับแล้ว <laughs> เราคงอยู่ได้ไม่นาน
สิบบาทเอง
สิบบาท
ห้าสิบ โอ้ยสิบบาท
ห้าสิบ
เลยขายเธอ
คนหลายพี่น้องเนาะคนหลายแล้วก็รถก็หลายเนาะเพราะว่าคือช่วงปีใหม่ช่วง อ่าเขาดาวเนาะบ้านเฮาก็เขาดาวปีใหม่พี่น้องคนก็สิหลายแน่พี่น้องเนาะ
ของมาอีกแล้ว
ยังอีกเลย
สี่กระปุกร้อย
ฮะ
ขายนังดู
โอ้ย
<laughs>
อะไรเหรอ ไส้กรอกหมูข้อละห้าบาท
ฮะ
เอาปะ
เอาสี่สิบเอาสี่สิบบาทครับ
เออ
ถูกถูกถูก
ไส้กรอก
อันละห้าบาท
ไส้กรอกหมู
เออกินสำนี้ก่อนเรา
สี่สิบบาท
ถ้ามันแซ่บ คิดว่าจะแซ่บอยู่หรอกเนาะ
บ้านเฮาบ่อันละสิบพัน
โอ้
อันละห้าบาท
ถูกเนาะ
ถูกถูก
ข้อละห้าบาทเอง ไป
นี่ละเมนู
อืม
กินมือละคอยอมยอมกิน
เจ้านางฟ้าใจงามกว่าฟ้า
แต่นอนบ่ติดหรอก
ก็ว่า บ่สวย เงียบสุดท้ายของผู้ชายหัวใจโศกโศก
แวะเรื่อยๆเนาะช่วงนี้ก็ไอ ช่วงโปรเนาะเอาโห
อื ม พาน้องมาตลาดเด้อทุกคนมาตลาดเจริญศรีคือเก่านี่แหละเอออีกอย่างหนึ่งก็พาน้องมาเมืองธุรกิจนำเนาะเพื่อน้องอยากหาหยังไปขายอยู่ตลาดทางลาวเนาะอยู่นี่ก็มีของขายหลายอย่างเฮาก็เลือกขายได้ที่ว่ามันขายได้ไหนเพราะว่าในตลาดมันมันบ่ค่อยมีสิ่งใหม่ๆแปลกใหม่ๆคืออันทางนั้นไก่เกาหลีนั่นขายได้นะไก่เกาหลีนี่ขนาดเฮายังนิยมกินจังซี่นะคนใดล่ะ
แม่น ใช่ป่ะ นี่พี่น้องเห็นบ่
อืม
นี่ๆๆๆเป็นไก่ไก่เกาหลี
ย่างแม่ให้ ไปเมืองแหน่ไก่เกาหลีเป็นจังไดโอ้ต้องเว้าเกาหลีนำเพิ่นนะเพิ่นมาแต่เกาหลีเนี่ยนะ
บ่
ซื้อเธอจะซื้อลองไปกินไหม
ซื้อหยัง
ไปถามไปถามเดี๋ยวก็ซื้อเขานะ
บ่
บ่บ่ต้องมันหลายอย่างบอ
เอาว่ะ
มันหลายอย่างเดี๋ยวป่นป่นปลาทูเราสิบ่ขาดพี่น้อง
กว่าบ่ต้องจังซี่นี่นะ เริ่มสิบ่ขาดแล้วเริ่มสิแล้วที่นี่เพิ่นกินตัวนี้ไปก็สิบ่อยากแล้วเด้บัดนี้
<laughs>
ทุกคน
พี่น้องตอนนี้ก็สิมาอ่ามาพ้ออันเอื้อยผู้หนึ่งเนาะที่ว่า
ยู ยูทูบเบอร์ฟังไทยเด้
youtuber ฝั่งไทยเนาะที่มาพ้อเพิ่นอยู่ตลาดพี่น้องเนาะมาเห็นเอื้อยเพิ่นจะๆเลยพี่น้องบ่เคยเห็นนะอย่าว่าเห็นเลย
ปิดหนังมาแล้ว ยังยัง
ยังว่า
ยัง
เดี๋ยวเราให้ติเข้าไปพี่น้องคำดีแต่คำแสงเห็นก่อนเนาะเดี๋ยวสิให้ติเข้าไปซื้อเครื่องว่าเพิ่นสิจำเราได้บ่เนาะ
เดี๋ยว มีเพิ่งหันหลังเลย หันหลังมาแล้วเนี่ย
หึ
ไปพี่พึ่งตีทำท่าเรียกอยู่
อะ
ไปตีเดินเข้าไปตีเลือกตีเลือกตีลาดเออตีจับเสื้อผ้าตีล่ะเออจำได้ตีจับเสื้อผ้า
ฮะ ตอนนี้ยังบ่ทันรู้ตัวอยู่ยังขายแบบขายให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเลาหลายเนาะ
อันนี้น่ะ เออ
บางเทื่อเราอาจจะจำบ่ได้ก็มีเนาะ
เออ
ยังอยู่ไกลบ่
ยังไม่หันมาเลยน่าจะไลฟ์สดนะอันนี้ตัวเท่าไหร่คะถามราคาหน่อยดิ
มาพี่ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อ้าวสวัสดีค่ะอ่าบอกคำแสงเนาะกับน้องรัฐเนาะเห็นเนาะ
สวัสดีคะ
ไอ้สบาย่ดีสบายดี
เอ้
คิดว่าสิจำกันบ่ได้
ยสวัสดีเผื่อเลยนี่
ยังเห็นอยู่ไอ้อย่างนั้นอยู่ร้อยเอ็ดอยู่เลย
เหรอ
บ่
เอ้าคือมาฮอดอุบลไว้เนี่ย
เอาพี่รู้ด้วย
เอ้ามันหนีงงเลยได้แบบนี้
พวกนี้ลอยลอยไปลอยมา
เอาเหรออ๋อ
<laughs>
มาก็ไผ่
มันแนะนำมา
นี่
นี่ค่ะ
นี่ครับ
นี่ค่ะอ่า
ขายดีบ่ครับ
เรื่อยๆจ้าดีแหละ น้องคำแสงกับน้องรัฐมากับสิขายดีเลยแบบนี้
ใช่ ว้า
เนี่ย
<laughs> คำแสงจะเหมาไหม
คุณหมานคุณหมานเดี๋ยวคุณกี่เดี๋ยวคุณหมานคุณตามคุณเก่งนะคะ
จะเอาให้น้องรัดจักตัว
อืม
ยังให้น้องรัดใส่เนาะยั่วๆนี่
เอาบ่แบบนี้
มัน
อันนี้เขาติเตรียมเตรียมกับลาวบอกคะ
ยังยังบ่ทันกลับครับ
ยังยังไม่กลับ
ยังบอกครับเห็นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาเที่ยวอุบลค่ะ
ใช่
สบายดีเนาะ
ไป
สบายดี
เรียกกระเบิงอยู่
ร้านเอื้อยสาหลายสาขาแฮงอีหลีพี่น้องเราไปทางใดก็เห็นพี่น้องเนาะไปเข้าอ่าแมคโครโลตัสก็เห็นเบิดพี่น้อง
อ่า
อืม
นั่น
แน่
พี่กิ๊กจับนี่ก็
เนี่ยอะไรคุณกิ๊กคุณกิ๊ก
จับนี่ก็ปั๊บแล้วเนาะ
ขายดี
อุ้ยน้องก็เหมาไปหลายตัวมาก
เออ
ก็เหมาไปหลายตัว
วันนั้นตาดำมาตาดำก็เหมาไปห้าตัว
เออใช่สาวตาดาวสายแววแม่
สายแววอีก ได้หรือยัง บอกเลยว่าใครมาร้านนี้ก็คือต้องต้องมีติดไม้ติดมือ อืม
<laughs> งานเกาหลีเอาใจเลย
เกาหลีเกาใจบอก
ไม่ต้องไปถึงเกาหลี
ผ้ามันดี
ที่ไทยก็มี
อืมที่ไทยก็มี
<laughs> สวยเออ
มีแต่ตัวสวย
ใช่ค่ะ
อืม น้องลาดพี่ว่าตัวนี้สีใส่ได้
ๆแค่ตูดพอดี
เออ อืม นั่น ใส่สิ้นแล้วสวย
ซื้อได้ค่ะ <laughs> มีแต่คนอยากได้ค่ะไปไหนก็มีแต่คนอยากได้ผ้าถุง
<laughs> ใส่สิ้นแล้วสวยไง
สวัสดีจ้าสวยกันลูก
สวัสดีค่ะ ไปไหนมา
เอาอยู่กับแม่อีกแล้วนี่สวัสดีพี่ เอฟ ซี นี่
สวัสดีพี่เอฟ
นี่สวัสดี
ซี
เอฟ ซี พี่ เอฟ ซี อยู่ในกล้องไง
สวัสดีพี่ เอฟ ซี น้องรัดก่อน
อ่าอ่าเดี๋ยวแม่ดู
เตรียมจ่ายจ้า
เต็มใจ
เตรียมจ่ายจ้า
บ่เคยเห็นน้องรัดสิใส่กระโปรงจักเทื่อพี่น้องอิหยังเขินฟังไทยเกิดสเกิร์ตบ่
เอาอยากเปลี่ยนลูกแม่
อ๋อ เออ กระโปรงกระโปรงกระโปรงแมน
กระโปรงคือกัน บ่เคยเห็น
ใส่ เอ้าในกระโปรงเหรอ
โอ้คือกัน
ใส่ใส่กระโปรงค่ะกำลังฮิตตอนนี้วัยรุ่น
ฮัลโหล
วาย ทู เค
บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง
สวยสวย
แล้วก็ใส่เสื้อใส่เดี่ยว
อุ้ย
บ่ให้บ่ให้บ่ให้ขี่รถนำ
เฮ้ย
โอ้ยเขาอยากได้จะว่าไอ้อัน
บ่ให้
มา
เขาตีสิ
ขี่รถนำ
อีกแล้วมาอีกแล้ว
ว่าให้เจ้าขี่รถนำ
มาอีกแล้ว คือดูเถอะ
ไอ้พอน
รายงานนะรายงานนะคืออีกแล้ว
ลูกค้าประจำมาแล้วครับ
เรื่อย เรื่อยเจ้านั่นมาสุนัขกับมาคุณที่
เดี๋ยวเรามาเลือกซื้อของซอย
เบรกไว้เบรกไว้
มาเลือกซื้อของซอยเอื้อยก่อนเนาะพี่น้องว่าสิได้จักโตพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
โอ้ยเงินห้าร้อยได้ตั้งได้ตั้งห้าตัวเลยนะ ปกติห้าร้อยคุณได้แค่ตัวเดียวนะ
บ่ แหน่
ซื้อกางเกงยีนนะ
ก็ถือว่าถูกแฮงเนาะตัวละร้อยพี่น้อง
ตัวละร้อยผ้าเกาหลีกระโปรงเมื่อกี้ก็อะไรของซาร่า
เห็นบ่ โอ้ผ้าผ้านี่คือมาจากเกาหลี
แมนเป็นยีนเกาหลี
เนาะ ออกไปก่อนบ่กวนเพิ่นน่ะ
ออกมาแต่เต็มร้านเลย
กวนลูกค้าให้เพิ่นก่อน
คุณ คุณตามคุณกีบอ่าอย่างนะถ้าแต่อ่าอย่างยูทูบเบอร์ฝั่งลาวนะคะมาอุดหนุนนะคะตอนเนี้ยเบิร์ดประเทศลาวสิมาอุดหนุนร้านอีฟแล้วนะคะขอบคุณหลายๆแต่ขอบคุณ
แม่นแม่น
เอฟ ซี อ่าบ่าวคำแสงเนาะ อ่าน้องรัฐเนาะอ่า
ก็ของพี่อีฟมีแต่ของดี
เนี่ย
ถึกๆเด้อทุกคน
อ่
ราคา
เรียน
า
โปรโมชั่น
เชิญนะครับเรียนเชิญได้
เอ๊ะ
นี่เด้เอเอเจนซี่เดี๋ยวเขาจะรับไปรับไปเอ
เอเจนซี่นี่
เออ
รับไปขายอยู่ลาว
ได้เลย ได้เลยค่ะ
ผมไปเว้า
ยินดี
เออ
กับน้อง
เลยค่ะไปเด้อ
เดี๋ยวสิรับรับของพี่ไปขายอยู่ฝั่งลาวเนาะ
ไปขายปักเซเนาะ เดี๋ยวสิอัดใส่ท้ายรถไป
ดีดีดีได้จักโตแล้ว
ขอบคุณนะครับ <laughs> บ๊ายบาย
เจอกันจ้า
โอเยโอเยโอเย
ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับไปพี่น้องเราจะได้เดินทางกลับเลยพี่น้องเนาะไปพุ่น บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเราจะได้เดินทางกลับไปเฮ็ดกินก่อนเพราะว่าตอนนี้ชีรู้สึกหิวๆแล้วพี่น้อง
ไป กันอยู่ตอนนี้บ่ได้กินดอกเขาคือสิได้ยาวเลย
<laughs> อยู่ตอนในปลาทูเน่าแน่นอน ไปพี่น้องไป